อ่ะไม่เอาก็ออกมาอ่ะลง อ่ะไปเข้าบ้านแล้วเดินได้ไหม ก็เดินไม่ได้อยู่ดีอ่ะไปเดินไปตรงไหนนี่ <laughs> อ่ะพี่หมีพาน้องเข้าห้องไป อ่ะไปวันนี้เป็นวันศาสตร์จีนนะคะพอดีว่าแม่เอาพี่ด้ามาไหว้เจ้าด้วยนะคะทุกคนดูพี่ด้าเขาจากเข้าห้องแล้วค่ะอ่ะใส่เสื้อเสื้อเสื้อเป็นปีที่แล้วนะคะเสื้อรัดแล้วค่ะพี่ด้าประตูไหนไหนประตูไหน อยากเข้าห้องค่ะทุกคน ไปไป ไป ไปไปไป ไป มาทางนี้มาประตูนี้เร็วไหนใครจะเปิดประตูให้น่ะมาประตูนี้เร็วเข้า มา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 เร็วไหนเดินให้แม่ดูดิเดินให้แม่ดูดิโอ๊ย เร็ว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 มา อ่ะเดินมา อ่ะอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องเดินหรอกมาเร็ว อ่ะเร็ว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 อ่ะ นี่ประตูนี้มาแม่เปิดประตูนี้มาด้าด้า ด้า ด้า ไปไป ไป โอ้ย มามาประตูนี้มามาน้องก็จะออกมาเร็ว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  ไม่ออกลูกไม่ออกอุ้ยทุกคนดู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  ไปเข้าห้อง ไปเข้าห้องอ้าวดูไม่เข้าซะงั้นดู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 มานอนแบะแบะอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวน้องออกลูกเดี๋ยวน้องออกนะพี่หมีก็ผ่านไปพี่ด้าเข้าไป อ่ะ โอ้ยเดินไม่เป็นเลยครับโอ้ย อุ้ยพอยัง โอเคยัง โอเคยังโอ้โหใครออกมาเต็มเลย สวัสดีค่ะสวัสดีวันศาสตร์วันศาสตร์จีนค่ะทุกคนพอดีว่า อาตี๋น้อยไปไหว้เจ้ากับแม่นะ อาตี๋น้อยเราไปไหว้เจ้ากับแม่ดูน้องๆที่พากันดูพี่ด้าแต่งตัวอะไรนะดูน้องๆดูลุมกันใหญ่เลยค่ะทุกคน <laughs> น้องๆลุมมาพี่ด้าเดินมาหาแม่ลูก พี่ด้า <laughs> เดินไม่เป็นเลยค่ะทุกคน <laughs> พี่ด้าครับ เอ้ย เดินมาเดินมาเร็วดูสตาดูดูสตาร์ดูสตาร์ทุกคนดูสตาร์ดูนางดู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  อ่ะอ่ะไปด้าด้า โอ้พี่ด้าไม่อยากใส่ชุดเหรอลูกนะ นะ นะ โอ้ทุกคนพี่ด้าไม่อยากใส่ชุดเดินไม่ได้เลยเหรอลูกนะนะ ด้า อุ้ยไหนเดินไม่เข้าเออเออเออใครวะน่ะจับไหนไหนไหนทำพี่ด้าสิลูกเดี๋ยวพี่ด้าเขาจำนะลูกนะรู้ไหมลูก อ่ะจะจับ ทุกคนดูเสื้อค่ะ เสื้อเสื้อเล็กเดี๋ยวแม่ถอดให้แล้วลูกถ่ายรูปเฉยๆถ่ายคลิปเฉยๆไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีวันศาสตร์จีนนะครับ ไปแล้วไปแล้ว